สวัสดีครับผมสวัสดีครับเราพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมโอ้โหวันช่วงนี้นะครับ ปังไม่หยุดเลยนะครับผม เตรียมจัดส่งชุดนี้แล้วนะครับผมชุดนี้ก็เป็นชุดรับแขกอินโดนะครับไม้พยุงนะครับผม นี่รถเพิ่งมาจอดนะครับรถเพิ่งมาจอดเครื่องยังร้อนอยู่เลยนะครับผมลงมาจอดเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เมื่อเช้านะครับเช้ามืดไปส่งลพบุรีมานะครับผมไปส่งที่ลพบุรีมาพอกลับมาจอดได้ปุ๊บก็เดี๋ยวเราไปส่งชุดรับแขกนะครับไม้พยุงกัน1ชุดนะครับผมและกลับมาตอนเย็นนะครับเดี๋ยวขึ้นนะครับเตรียมไปส่งนะครับพรุ่งนี้นะครับผมไปพรุ่งนี้มีจัดส่งที่ชะอำอีก1ชุดนะครับก็เป็นชุดอาหารไม้พยุงแล้วก็ชุดรับแขกนะครับผมชุดรับแขกไม้มะค่านะครับเป็นชุดใหญ่นะครับผมสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับสนอกสนใจนะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับผมเฟอร์นิเจอร์ไม้สักไม้ประดู่ไม้มะค่านะครับแล้วก็เป็นพวกไม้มงคลไม้พยุงไม้ชิงชันไม้หายากอะไรพวกนี้นะครับผมก็มีที่ร้านขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับมาเลือกซื้อเลือกหากันดูนะครับผมมาเข้ามาแวะมาเยี่ยมมาชมกันดูนะครับชุดนี้นะครับที่เรากำลังจัดส่งนะครับผมชุดนี้นะครับผม นี่โอ้โหดูลายไม้นะครับอันนี้เป็นลายไม้เขานะครับผมเป็นลายไม้นะครับ1ชุดมี8ชิ้นนะครับไม้พยุงทั้งชุดเลยนะครับผมเป็นไม้พยุงทั้งชุดเลยนะครับผม1ชุดมี8ชิ้นนะครับเตรียมจัดส่งนี่ครับใน8ริ้วนะครับผมใน8ริ้วแล้วก็พรุ่งนี้นะครับที่เราจะไปส่งกันที่ชะอำนะครับผมชะอำก็จะเป็นชุดนี้นะครับผมนี่ นี่ เตรียมจัดส่งพรุ่งนี้นะครับผมจองแล้วนะครับชะอำเพชรบุรีนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็มีชุดนี้อีก1ชุดนะครับผมชุดนี้เป็นชุดอาหารนะครับ จัดส่งชะอำนะครับผมที่เดียวกันนะครับเป็นไม้พยุงล้วนทั้งชุดเลยนะครับผม1ชุดมีเก้าอี้8ตัวนะครับอันนี้โอ้โหมีชุดเดียวในร้านนะครับสวยมากแล้วก็ปิดการขาย ลงขายได้2นาทีได้มั้งครับชุดนี้ลูกค้าซื้อเลยนะครับผมลูกค้าซื้อเลยนะครับเป็น พี่ตำรวจนะครับผมเป็นพี่ตำรวจอยู่ชะอำนะครับผม นี่สวยมากโอ้โหสวยไม่รู้จะหาคำใดมาบรรยายนะครับชุดนี้ สวยมากๆเลยครับผม นี่เป็นไม้พยุงทั้งชุดเลยครับสำหรับลูกค้าที่สนอกสนใจนะครับสินค้าแนวนี้นะครับผม ก็มีที่ร้านนะครับผมมีที่ร้านนะครับก็นี่มีชุดรับแขกไม้พยุงก็ยังมีอยู่นะครับผมอันนี้เป็นไม้พยุงล้วนทั้งชุดเลยนะครับผม หรือว่าจะเป็นพวกโซฟานะครับโซฟาเดี่ยวแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นไม้ชิงชันนะครับ นี่ครับพวกไม้พยุงนะครับมีอยู่นะครับแล้วก็มีไม้มะค่านะครับหรือว่าจะเป็นพวกไม้สักนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ก็สามารถเข้ามาแวะเที่ยวชมนะครับเลือกซื้อเลือกหาที่ร้านได้เลยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม